น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งลูกโกงกาง คือหน่วยโกงกางพี่น้องนี่ ลูกมันเป็นจั่งซี้เด้ครับ หน่วยแหลมๆ นี่ครับ เวลามันใหญ่แก่แล้วก็หลุดลงมาครับพี่น้อง หลุดลงมาเสียบป๊อบจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่หน่วยเพิ่นหลุดลงมา ก็มาเสียบ เสียบฮากเป็นจั่งซี้เลยครับ นี่คือลูกโกงกางนะครับ หน่วยเพิ่นก็อยู่บนต้นจั่งซี้แหละครับนี่ นี่คือหน่วยโกงกางพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ เวลามันตกลงมา ก็มาเสียบดิน แล้วก็งอกจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ นี่ครับ ตกลงมาซี้เลยครับ ปั๊บ ก็เสียบจั่งซี้เลยครับ นี่คือลูกโกงกางครับพี่น้อง ผู้ใดเคยเห็นนะครับ ฮากเพิ่น โอ้ย งามหลายพี่น้อง นี่คือต้นโกงกาง นี่ก็พี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศต้นโกงกาง ผู้ใดบ่เคยเห็นหน่วยโกงกางพี่น้อง พี่น้องได้เบิ่งเด้อ นี่หน่วยเพิ่นเป็นแนวนี้เด้ครับ แหลมๆ นี่แหละครับ เวลาเพิ่นแก่แล้วก็หลุดลงมาเสียบ ก็งอกขึ้นมาเต็มจั่งซี้ล่ะครับ เกิดเองตามธรรมชาติล่ะครับ นี่แหละครับ ตกลงมาเสียบพื้นจั่งซี้ เสียบจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง มันเสียบลงดินจั่งซี้เลยครับ แล้วก็ออกฮากออกต้นขึ้นมาเองครับนี่ ตัวใดที่รอดคือรอดครับนี่ นี่ล่ะ ตกลงมาก็เสียบ แล้วก็แตกยอด ฮากเพิ่นครับ สวยงามอีหลีพี่น้อง ต้นโกงกางพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติ โอ้ยครับ บรรยากาศต้นโกงกาง ในป่าโกงกางนี่แหละครับพี่น้อง ฮากเพิ่น โอ้ย ต้นใดเพิ่นรอดมันก็ตกลงมา ก็เกิด นี่แหละครับ เวลาฮากมันเสียบลงมา อันนี้มันโตแล้วครับนี่ แสดงว่าติดรอดแล้วครับ ตัวใดรอดก็แตกกิ่งแตกง่าออกมาพี่น้อง เป็นดอกมันครับพี่น้อง ดอกโกงกาง ฮากโกงกาง นี่คือรากโกงกาง โอ้ สวยงามในป่าเลยพี่น้อง อาจพ้อสัตว์แปลกได้พี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายสัตว์แปลกให้เบิ่งพี่น้อง ถ้าพ้อปุ๊บ โอ้ ในป่านี่ครับ คลิปล้านวิวก็เพราะอยู่ในป่านี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง โอเคครับ สวัสดีครับ